สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนตุลาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Temperance แล้วก็ Seven of Swords King of Cups Seven of Pentacles ไพ่ Devil นะครับ สองเหรียญ Chariot ไพ่ The Magician นะครับ ไพ่ราชินีถือเหรียญอิทธิพลใบสุดท้ายได้3เหรียญอิทธิพลใต้สำรับได้เด็กถือดาบไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วใน part แรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันต่อ ขอโชคลาภให้กับชาวธนูลัคนาธนูด้วยนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่3ไม้ แล้วก็ Eight of Swords ไพ่ใบสุดท้ายคือราชินีถือถ้วยไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของคุณได้เป็น Seven of Swords เกิดขึ้น Seven of Swords เนี่ยนะครับมีทั้งด้านดีและด้านร้ายก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจเวลาคิดอะไรทำอะไรเนี่ยการที่เรามีแบบแผนมีในเรื่องของกลยุทธ์มีในเรื่องของการมีชั้นเชิงกับในเรื่องของการเอาตัวรอดมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่ตัวคุณเองนะครับจะมีไหวพริบปฏิภาณกับการเอาตัวรอดได้ดีสามารถที่จะมีในเรื่องของการแข่งขันการที่จะทำอะไรแล้วมักจะมีเป้าหมายความสำเร็จไปข้างหน้าแต่ถ้าเกิดคุณใช้กลยุทธ์ในการคิดในการตัดสินใจที่อาจจะซิกแซกมากเกินไปอันนี้ก็อาจจะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งตรงกันข้ามได้เพราะตัวคุณเองนะครับอาจจะมีปัญหาถูกตรวจสอบถูกคดีความเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังและไพ่ Seven of Swords เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเวลามาเป็นใบประจำตัวร่วมกับในเรื่องของ Devil อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับบางทีคุณอาจจะมีกลยุทธ์มีการคิดมีการทำอะไรวางแผนต่างๆมีแนวโน้มของความรอบคอบแต่ บางทีคุณก็อาจจะเสียรู้คนอื่นได้บ้างเหมือนกันนะเพราะ Devil ก็มาด้วย Devil กับ7ดาบมันคือความไม่ชัดเจนอย่างที่บอกว่าด้านดีคือคุณจะมีกลยุทธ์มีการวางแผนในเรื่องของการรับมือสิ่งต่างๆได้ดีแต่อีกด้านในยะหนึ่งคือแปลว่าคุณอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้เช่นกันเนาะ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าบางคนอาจจะต้องพยายามพิเคราะห์พิจารณาให้ดีกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการที่อยากจะลงทุนร่วมกับคนอื่นมีคนมาชักจูงให้คุณไปลงทุนนะครับหรือไปทำอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่จังหวะไม่ใช่โอกาสที่คุณอยากจะไปทำนะครับเพราะคุณมีโอกาสที่จะเหมือนกับมีปัญหาในเรื่องของการที่ถูกหลอกถูกโกงหรือเสียผลประโยชน์ให้กับคนอื่นได้อันนี้ต้องระมัดระวัง บางคนทำในเรื่องของธุรกิจร่วมกับบุคคลอื่นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะตัวคุณเองนะครับอาจจะมีปัญหาที่อาจจะเหมือนกับไม่ชอบมาพากลหรืออาจจะมีแนวโน้มของการถูกหลอกได้อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบดูแลกับในเรื่องของผลประโยชน์ของตัวคุณเองด้วยที่ผ่านมามันอาจจะไม่มีอะไรก็จริงแต่ในช่วง ครึ่งเดือนแรกเนี่ยของเดือนตุลาเนี่ยมันอาจจะมีความไม่แน่ไม่นอนนะคุณก็อาจจะต้องไปตรวจเช็คดูในเรื่องของการลงทุนบ้างนะครับไปตรวจสอบบ้างบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบไว้ใจเพื่อนให้เพื่อนทำหมดเลยหรือให้ญาติพี่น้องทำหมดเลยโดยที่เราแบบนานๆเข้าไปทีหรือไม่ได้เข้าไปเลยบางทีเนี่ยคุณต้องเข้าไปดูตรงนี้บ้างนะครับไปตรวจสอบบ้างเผื่ออาจจะมีอะไรที่มีการตกหล่นหรือมีปัญหาหรือถูกเอาเปรียบได้ลองไปตรวจสอบดูก็ได้เช่นกันนะครับแล้วทำอะไรเนี่ยอย่าซิกซักจนเกินไปเพราะว่าบางทีการที่เราซิกซักเกินไปคุณก็อาจจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาวะการงานนิดนึงบางทีการงานของคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยได้ดังใจเล็กน้อยนะครับมีไพ่เด็กถือดาบเด็กถือดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับความรู้สึกจุกจิกกวนใจบางคนอาจจะถูกกวนใจในเรื่องของคำพูดคำจาบางทีอาจจะมีสงครามในเรื่องของคำพูดกันนะครับพูดเหน็บแนมพูดกันแบบไม่คิดหรือพูดไม่ถนอมน้ำใจกันมีการแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับโยนสาดสีใส่กันอะไรแบบนี้เป็นต้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงบุตรบริวารอาจจะสร้างความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณบ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงด้วยเช่นกันนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วมันก็ยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้โดยเฉพาะใครที่ทำงานในเรื่องของการลงทุนนะครับหรือทำงานเกี่ยวข้องกับงานเขาเรียกว่างานบริการนะครับบริการในเรื่องของการที่แบบเหมือน service นะครับงานบริการแบบนั้นน่ะคือมันจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเช่นบางคนทำเป็นเรื่องของช่างต่างๆใช่ไหมครับเรื่องเสริมสวยหรือเป็นในเรื่องของทำงานที่เกี่ยวข้องกับ รับเข้าส่งออกอะไรแบบนี้ก็ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการมีติดต่อมีดีลกับคนอื่นอะไรแบบนี้ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีจากไพ่ Three of Pentacles Three of Pentacles เนี่ยแปลว่าโอกาสที่คุณจะได้รับมีคนมายื่นข้อเสนอกับตัวคุณมีคนมาให้งานคุณมีคนมาจ้างคุณแบบนี้เป็นต้นก็อาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับบางคนอาจจะทำงานประจำในสำหรับบางคนอาจจะมีปัญหาอย่างที่บอกไปว่าอาจจะมีปัญหาคน discredit คนหักหลังคนขัดแข้งขัดขาคุณบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีไพ่ The Temperance ด้วย The Temperance เนี่ยแปลว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับการปรับรูปแบบหรือการโยกย้ายก็ได้เช่นกันเนาะเพราะบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับการที่จะต้องรับมือกับคนอื่นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณยังเลือกที่จะอยู่ที่เดิมคุณก็ยังสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้จากไพ่ The Magician อยู่ที่ว่าตัวคุณเองจะปรับแบบไหนนะครับมีโอกาสปรับได้ทั้งคู่แหละปรับที่จะอยู่ที่เดิมหรือปรับที่จะอยู่ที่ไปอยู่ที่ใหม่ก็ได้เพื่อที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่แต่บอกนิดนึงว่าการที่คุณจะไปเริ่มต้นงานใหม่เนี่ยอาจจะยุ่งยากแล้วก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงในช่วงแรกนะมีไพ่ Page of Swords เกิดขึ้น Page of Swords เนี่ยแปลว่าบางทีแล้วช่วงแรกอาจจะหงุดหงิดรู้สึกเหมือนไม่ได้ดั่งใจมีความรู้สึกเหมือนกับต้องปรับกับคนอื่นมากขึ้นน่ะเพราะเราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นเด็กใหม่ไงก็อาจจะถูกรับน้องอะไรแบบนี้ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงหรืออาจจะต้องหางานยากลำบากนิดนึงนะช่วงแรกใครที่ปรับเปลี่ยนงานเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะเหมือนบางคนก็อาจจะต้องรอคอยการพิจารณาหลายขั้นตอนกว่าจะมีการเรียกตัวเรียกสัมภาษณ์อะไรแบบเนี้ยมันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะสำหรับใครทำงานประจำเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่เปลี่ยนแปลงมันก็เปลี่ยนแปลงได้แหละหรือคุณจะแก้ไขสถานการณ์เพื่อจะอยู่ที่เดิมการแก้ไขสถานการณ์ที่จะอยู่ที่เดิมแปลว่าคุณต้องรู้จักเปลี่ยน mindset เปลี่ยนในเรื่องของความรู้สึกเปลี่ยนในเรื่องของอารมณ์นะครับเปลี่ยนในเรื่องของการที่จะต้องรอมชอมกับคนอื่นไพ่ใบนี้คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงและการรอมชอมสังเกตดูว่าเทพีคนนี้กำลังเท ถ้วยที่มีไฟแล้วก็น้ำและมีสะพานสายลุงเชื่อมมันหมายถึงการสมัครสมานสามัคคีกลมกลืนกันมันแปลว่าการให้อภัยกันคุณอภัยให้เขาได้ไหมถ้าคุณอภัยได้ถ้าคุณเปลี่ยน mindset ได้อย่างน้อยไม่ให้อภัยเขาก็ไม่เป็นไรแต่ต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องหาเรื่องกันไม่ต้องพูดกันไม่ต้องอะไรกันอยู่ต่างคนต่างทำงานไปอันเนี้ยก็ยังพอมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ยังจะโอเคได้หรือเปลี่ยนแผนกไปเลยก็ได้ถ้าเรามีปัญหาในเรื่องแผนกอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นหรือเปลี่ยนในเรื่องของสาขาไปเลยก็ได้ แต่อยู่บริษัทเดิมนะครับเช่นอยู่บริษัท A ใช่ไหมครับแล้วคุณก็ไปอยู่ในต่างจังหวัดที่ยังเป็นภายใต้ของเครือเดียวกันกับที่คุณทำงานอยู่แต่ว่า คุณก็ไปอยู่ในต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ได้ครับ มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้แบบนี้เนาะ และมีไพ่ใบนี้เลย The Chariot The Chariot แปลว่าการเดินทางแปลว่าการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง มีการย้ายที่อยู่อาศัยได้ด้วยเช่นกัน บางคนอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศได้นะครับ ต่างถิ่นต่างแดนคือต่างจังหวัดนั่นแหละ ส่วนต่างประเทศก็คือไปต่างประเทศเลยแบบนี้ The Chariot ปรากฏขึ้นมาอาจจะมีการเดินทางบ่อยไม่ค่อยอยู่กับที่ ถือว่าถูกกับดวงถ้าคุณนะครับ มีปัญหาจุกจิกกวนใจ หรือมีปัญหาอะไรที่รู้สึกเหมือนกับลำบากแก้ไม่ได้ เราควรจะต้องพยายามลองเดินทางดู เพื่ออาจจะมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจ หรืออาจจะลดภาวะของความเครียดความกดดัน แล้วจะทำให้เราอาจจะดูมี mindset ความรู้สึกสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกัน อิทธิพลของไพ่นะครับยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้มีไพ่คิงถือถ้วยมาด้วยนะคิงถือถ้วยแปลว่าคุณยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีกับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะเพศชาย จะยังช่วยเหลือสนับสนุนให้กับตัวคุณ หรือเป็นเขาเรียกว่าอาจจะมีการแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับ ที่เขาอาจจะเหมือนกับเอ็นดูกับเราแล้วก็เหมือนกับช่วยเหลือเราแบบเนี้ยเป็นต้น หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานแต่อายุมากกว่าเราหน่อยหนึ่งแล้วก็มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างชำนาญกว่าเราอะไรแบบเนี้ยก็ได้ที่เขาจะคอยช่วยเหลือแล้วก็ take care กับเราได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินนะครับ การเงินของชาวธนูได้เป็นไพ่ใบนี้เลย Seven of Pentacles 3 เหรียญ การเงินเนี่ยค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ 3 เหรียญแปลว่าตัวคุณเองจะได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการดีลต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จได้ มีลูกค้านะครับ มาคอย อุดหนุนเรามากขึ้น ส่วน Seven of Pentacles ก็แปลว่าได้ดอกได้ผลดีนะครับ หรือมีในเรื่องของการได้รับผลปันผลก็ได้ บางคนได้รับในเรื่องของเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันต่างๆ ที่ได้เงินเวนคืนกลับมาแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วการเงินก็ค่อนข้างดี บางคนนะครับพัฒนาไปถึงไพ่เลยควีนถือเหรียญเกิดขึ้น ควีนถือเหรียญเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสได้เงินก้อนโตนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการอาจจะขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์ ขายในเรื่องของคอนโดบ้านแบบนี้เป็นต้นนะครับ มันก็มีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดี เพราะว่าราชินีถือเหรียญคือมีการเงินที่ก้อนใหญ่และตก เขาเรียกว่าในเหมือนกับได้ในเรื่องของการเงินที่ดีนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูไพ่2เหรียญกันบ้างแต่คุณอาจจะต้อง balance ในเรื่องของรายรับแล้วก็รายจ่ายนิดนึงนะการได้เงินของคุณมันดีมากนะแบบเนี้ยไพ่การเงินขึ้นมาแบบรัวๆแบบดีมากเลยเพราะว่าราชินีถือเหรียญยังไงก็มีการเงินที่อู้ฟู่อยู่แล้วการเงินที่ลงตัวการเงินที่ได้สินทรัพย์ในเรื่องของก้อนใหญ่นะครับบางคนเป็นอสังหาอย่างที่บอกไปแต่ต้องทำ money management หรือการลงทุนหรือการรับจ่ายอะไรแบบนี้ต้องพยายามให้มันสมดุลแล้วก็ balance นิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นคุณก็อาจจะขาดสภาพคล่องไปได้ถ้าเราใช้เงินมากจนเกินไป ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ไพ่โชคลาภกันบ้างนะครับ โชคลาภเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ราชินีถือถ้วยเมื่อกี้เป็นราชาถือถ้วยไปแล้วมีราชินีถือถ้วยมาด้วยแปลว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมีทั้งหมด2ธาตุ ธาตุเดียวก็คือธาตุน้ำแต่มี2แบบก็คือทั้งชายแล้วก็หญิงได้ด้วยเช่นกันนะครับก็แสดงว่ามีณเมตตาของทั้งคู่เลยนะ แปลว่ามีโอกาสจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเหมือนเอ็นดูกับเราช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวเราถ้าเราอะเหมือนกับมืดแปดด้านถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปพึ่งใครเนี่ยอย่างที่บอกนะลองปรึกษา ผู้หลักผู้ใหญ่ดูโดยเฉพาะเพศหญิงก็ได้เพศชายก็ได้นะครับนะก็แสดงว่าได้ทั้งสองเพศเลยนะอยู่ที่ว่าตัวคุณจะปรึกษาใครและก็มีโอกาสที่จะมีการเติบโตการต่อยอดการพัฒนาที่ดีกับในเรื่องของศักยภาพในเรื่องของการงานการงานมีโอกาสแบบเติบโตนะครับมั่นคงขึ้นและมีโอกาสขยับขยายมีเรื่องของการทำธุรกิจประสบความสำเร็จมากขึ้นเนาะ ถามว่าโชคลาภในช่วงของเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างลาภลอยก็อาจจะน้อยนิดนึงแต่ก็อย่าลงทุนมากจนเกินไปมันอาจจะเกิดเขาเรียกว่าเหมือนกับเงินขาดสภาพคล่องหรือเงินช็อตไปได้บ้างนะครับอันนี้ก็ต้องแบบพยายามเก็บหอมรอมริบดีกว่าเพราะในช่วงเดือนนี้การลงทุนอาจจะยังไม่ค่อยหวือหวามากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราลองใช้เซนส์หรือใช้ในเรื่องของลางสังหรณ์ของตัวคุณเองก็อาจจะยังพอมีโอกาสถูกรางวัลได้แบบเล็กๆน้อยๆนะครับก็บริหารจัดการให้ดีแล้วกันทำ Money Management ด้วยนะครับเผื่อเราจะได้ในเรื่องของอานิสงส์ในเรื่องของการที่ทำเงินได้นะครับประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ